เจิดบ่
ฮะ
มันเจิดบ่
บ่เจือดหวานบ่ฮักผู้ใดซื้อให้เนี่ย
ก็
อ่า ก็ซื้อทุ่มพี่น้อง
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้เธอทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้เธอทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอมายืนรอ ฉันมันคนใจง่ายแค่ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักเพียงกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเคยเจอชอบที่เต้นเลย ชอบเธอที่เธอ เธอมันน่ารักในปัตตภีนี้ คุณเธอเซ็กซี่ I am ดูซีรีส์ เป็นหนึ่งนางฟ้าที่ส่งลงมาเกิด จะแชทไปหาเธอก็ให้เธอเปิดก็ใจมันว่าง อยากจะเข้าไปกอดเธอไม่ต้องการแค่ขอเบอร์ ไม่อยาก
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ